บัญชีคำภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ชุดที่ ยี่สิบสาม กระโชก สาธิต เต็มประดา ท้องร่วง บ่ายคล้อย ประสงค์ร้าย ปรีชา ผงก แหล่งที่มา เจริญเติบโต แทรกแซง ต้นแบบ มหันต์ ประดาบ ต้นกำเนิด สมฐาน สคราน หมดไส้หมดพุง หลังอาน หวาดเสียว หวุดหวิด ดวงเนตร บทกวี บทเพลง บทละคร ขมันขมี ขยับขยาย ข้องใจ ของขวัญ โยชน์ พลโยธา เผาผลาญ ผลิดอกออกผล เวียนหัว หงอยเหงา สินบน ข้าวกล้อง สื่อสาร สืบสาน สุริยา สงกา สงสัย สำแดง โศกา เฉก อร่าม อวนไอ อ่อนไหว อันตราย อบรมบ่มเพาะ